สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ คือเก่าแล้วค่ะพี่น้องพาเขาโคเขาป้าค่ะมื้อนี้ค่ะ ลุ้นนำกันว่าเราจะมานเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะค่ะมื้อนี้สิมานจำหมู่บ้านบ่
ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ เข้าป่าคือเก่าครับ มื้อนี้เข้าป่าใดเนาะ
วันนี้พิกัดอยู่ที่บ้านหนองแวงค่ะอำเภอโนนนารายณ์
ไปดอกแรกแห้งหมานครับเห็ด
จังหวัดสุรินทร์ เขามารถกะหลายหลายพี่น้อง
เห็ดหยังเห็ด
เห็ดทานค่ะ
เห็ดทานครับ
เห็ดทานไง
เอา
เห็ดชาโค งามอยู่เด้อนี่
เห็ดข้าวแป้ง
เห็ดขาวดินคือเก่าละพี่น้อง ข้าวแป้งหรือเห็ดขาวดินนะ
เห็ดทานครับ
ดอกงามงามพี่น้อง
เห็ดขาวอีกครับ ดอกใหญ่ๆเลย
เห็ดเผิงค่ะพี่น้องลิ้นม้า ขมเด้อนี่
กันบ้านนะ
ตัวนี้ก็ขม
เห็ดทาน
ทานค่ะพี่น้อง มันนี้สมาสิมานแต่ของดำแท้เนาะ ดอกนึงค่ะ
ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ว่าเสียบเนาะครับนี่เห็ด
อืม
เห็ดขาวครับ ดอกงามแห้งเด้อปลานี่ครับ เห็ดขาวอีก สองดอก เห็ดทานครับ ยางคนละมองเด้อกับสาวกรรณิกาครับ อีกสองดอกครับ เออออกที่เห็ดทานล่ะครับนี่
<laughs>
โอ้ดอกหนึ่งข้างใน
ดอกใหญ่คักเนาะ เห็ดลิ้นมา โอ้
อืม
ขานี่สิเละ เห็ดเผิงแนวใดนี่ตัวนี้ ไตไก่ เอาไปลวกกอก็กินได้คือเก่าเลยค่ะนี่
เห็ดแดง แดงน้อย
พี่ดอกนึงอยู่พี่ กำลังขึ้นใหม่ พี่
เอา
ท่านเขาบ่น้อพี่น้องคือคนหลายแท้
คนหลายแห่งครับมื้อนี้
รถมอเตอร์ไซค์
มื้อนี้ป่าแตกพี่น้อง
ป่าแตกเลยค่ะ
<laughs> ย่างไปได้พอแต่คน
คนหลายแห้ง ก็แปลงค่ะพี่น้องเริ่มพอแล้ว พอหมู่นึง
อุ้ยคนพี่น้องเอ้ยรถมันจุ่มหนึ่งอยู่ในใหม่
คนหลายคัก
เสียงกกากกกากคือเรื่อง
เขาเคลียร์ มันจะเป็นเขามันเคลียร์เนาะ
เอาครับ ถ้ามึงว่าสิมานบ่มื้อนี้ เป็นจะได
มันตัว เห็ดซาโคเต็ม
สิมาลองกองแกงบ่มื้อนี้
แต่งามเด้
เออ ดอกบ่ใหญ่ครับตัวนี้
ลูกมัน ดอกไงมันออกไปหมู่บ้าน
จุ่มดอกหนึ่ง นี่เพิ่นพอมองดอกใหญ่ เฮ็ดทาน
จูงงามๆค่ะ หันมาทางนี้ มันคู่กันหันมาทางนี้
เอา
ขันได้จะสีของมันเสียบ
โอ้ยเห็ดทานงามครับพี่น้องตัวนี้ ขาว โอ้ย เฮ้ย ขาวงามครับ อืม ละโงกเหลืองครับ อืม
ละดอกละดอก
เก็บเห็ดมื้อนี้อาจสิลอยหลาลาลอย
แล้วท่านหาวอยู่พี่น้อง
บ่ทันหาวอยู่
เครื่องท่านฟีดอยู่
ท่านพ่อหมู่เฮ็ดอยู่
เห็ดไข่ขาวค่ะ
จูมแรกครับ
แม่นบ่
เมียน
อ๋อพ่วงโผ
ดอกแรก
สิพอดอกยักษ์คือเมื่อวานมัน
ครับพี่น้อง จูมที่สอง แดงหน่อย
ดอกไม้ก็เก็บค่ะวันนี้ค่ะ
เก็บหมดสุยางครับมื้อนี้
เห็ดขาวค่ะพี่น้อง
ขาวหมูนี่ครับพอแล้วหมูหนึง
สวยงามมากเนี่ย มันกำลังปรุง กำลังโผล่ขึ้นใหม่ๆ ต้นนี้
เอา ได้อยู่นะแข็งบ่
แข็งมัน โอ้
บ่ จุ่มครับ จุ่มนิดหน่อยเพิ่นก็คือเห็ดไข่ขาวคือกันเลย อู้
พี่ดอกนี่
เอา เก็บเก็บ
อันนี้ดอกนี่
เก็บ เป็นดอกใหญ่ครับ เฮ้ จุ่มจุ่ม
โอ้ย
จุ่มครับพี่น้อง
อันนี้เลี้ยงกันเลย
โอ้จั่งสี่ก็ยังไข่เด้อครับ พี่น้องเฮ็ดทาน ได้บ่ต้นบ่ได้ผู้ นี่ใช่ไหม จุ่มหนึ่งครับ อุ้ย
เห็ดไข่ขาว
เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์มือขามัน อุ้ย งามเนาะ อืมกำลังโผล่พี่น้อง งัดงัดแทงลงไป
ลึก
เออ อุ้ย อันนี้ดอกใหญ่คักได้พี่น้อง พี่น้อง
ตุ่มยักษ์อีกแล้ว
จุ่มเห็ดไก่ยักษ์พี่น้องจุ่มเห็ดไก่ยักษ์เอาจิ้ม
จุ่มยักษ์อีกแล้ว
อีบ
อุ้ย
ปาด พี่น้อง คักบ่พี่น้องคักบ่ อุ้ย
อุ้ย
อุ
นี่
้
นี่
ย
อีพ่อกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่ออีแม่อีพ่ออีแม่
เฮ้ย โอ
โอ้
ย้ คักเลยพี่น้อง อีบ
ตุ่มเจ้ากระปัด อีพ่อ
จุ่มจุ่มสองพี่น้องจุ่มสอง เอ้าหมานแล้วหมานแล้วหมานหมานหมานเห็ดไข่ขาวครับ
โอ้ยหมาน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 
มื้อนี้จุ่มเห็ดไข่ยักษ์เด้อพี่น้อง
มื้อนี้จุ่มยักษ์ค่ะ เมื่อวานดอกยักษ์มื้อนี้จุ่มยักษ์
แมน เอ้ย จัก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  เอ้ยเป็นจังได
ขายิ่งกว่าขาเห็ดปวกอีก โอ้ยใจเย็นๆเด้อพี่น้อง
จิ้มลงไปแห้งๆอุ้ย
นี่
ปาด โธ่ อีบ
<laughs> นี่เอาขามันพังไว้
นี่ โอ้ครับ มีดมีดมันสิมาแทงทางนี้เด้
มองละดอกพี่น้องเอ้ยหมองนี้
มีดลังเล
ก็
ตัดภาพอีกเทื่อนึงเฮาก็มาหอนเฮือนแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ไปหาเห็ดฝ่าวๆเด้อค่ะนี่แต่เฮาก็มานอยู่เนาะค่ะนี่ เห็ด ทานเห็ดรวมค่ะเห็ดไข่สองจุ่มนี่ปนอีมเลยพี่น้องจุ่มหมกใหญ่หนึ่ง นี่ มื้อนี้ไปเก็บแป๊บเดียวค่ะไปแป๊บเดียวต้องรีบกลับมาวานเขาเนาะค่ะฝ่าวกลับมาวานเขาเพราะสุวิทย์มาวานเขา ก็แวะไปแป๊บเดียวค่ะกลับมาก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะมื้อนี้ เพราะว่าเราไปแป๊บเดียวเนาะ ไปพ่อให้หายคิดหอดคิดถึงเนาะค่ะ ให้หายคิดหอดป่าแวบไป สองชั่วโมงก็มาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตาม ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้สาวกรรณิกาเสมอมาค่ะ จึงได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ สาวแป้งกับบ่าวสุวิทย์น้ำแน่เด้อค่ะทางช่องกรรณิกา ชาแนลค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะคลิปหน้า เบิ่งก่อนบางที่เฮาอาจสิได้สอนหวกเนาะค่ะพี่น้องหวกกบหลายหลายพ่อใหญ่เพิ่นนะ สอนได้หลายแฮงปาสุวิทย์ก็ไปพอบวกไว้อยู่หน้าปาสิพาไปสอนอยู่ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ